ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูบ้านราคา5.5 ล้านที่ใหญ่ที่สุดใน สุพรรณ คำว่าใหญ่ที่สุดนี่คือได้ใช้ผลิตภัณฑ์ปิงปองผนังพื้น มูลค่ากว่า2 ล้านบาทที่ซื้อ ผนังหลังคาพื้นที่เป็นนวัตกรรมใหม่นาโนเคลือบอลูมิเนียมเคลือบ PTE กันร้อน กันสีซีด 5-6 ปี 1,000,000%นะครับท่านเจ้าของบ้านสวัสดีครับท่านเจ้าของบ้านครับผู้พันอะไรครับ
สวัสดีครับ ครับธนูโปเอี้ยงครับ
ท่านผู้พันธนูโพเอี้ยงนะครับ ยอมรับเลยครับว่าขายมา6 ปีเนี่ยเพิ่งมีหลังเนี่ยแหละครับที่มีมูลค่าการก่อสร้าง 5-6 ล้านบาทที่ใช้ วัสดุของปิงปองทั้งหมดทั้งหลังทั้งห้องน้ำห้องอะไรทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมข้างใน ให้หมดทุกห้อง ภายนอกทั้งหมดนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องสัมภาษณ์ก่อนแล้วว่าทำยังไงถึงตัดกล้าใช้สินค้าของปิงปองมูลค่าเป็น 2-3 ล้านเนี่ย
ก็ดูใน YouTube นะฮะก็ติดตาม ใน YouTube ของบริษัทปิงปองนะฮะ ก็ติดตามมาเรื่อยหลายปีอันนี้กว่าจะตัดได้ช่างมาก็3 ปีตั้งแต่เปิด YouTube ของบริษัทปิงปอง หลังคากันร้อนเนี่ยฮะ แต่นี่ก็ ตัดสินใจว่าตามที่โฆษณาว่ามันกันร้อนดีอะไรดีก็เป็นจริงฮะ จริงตามที่กล่าวอ้าง
ครับท่านผู้ชมก็ได้ยินจากปากท่านผู้พันแล้วนะครับ ท่านตามผมมาเนี่ย3 ปี 4 ปีมาสรุปได้ปีนี้ปีที่4เนาะตัดสินใจสั่งซื้อแล้ววันที่ ท่านไปผมก็ไม่ได้มีเวลาคุยกับท่านเลยยุ่งกับลูกค้ารายอื่นวันนั้นก็เข้าไปกันหลายคนนะครับผู้พันผมขออนุญาตพาผมเข้าไปชมโดยรอบบ้านเลยนะ
เชิญครับ เชิญครับ
มาเดี๋ยวพากันมาดู เนี่ย อันเนี้ยหลังคานี่3 เซนใช่ไหมครับท่านผู้พัน
อันนี้3 เซน
3 เซนเนี่ยทำเป็นที่จอดรถเสียบเข้าไปเสียบเข้าไป นะฮะ เนี่ย3 เซนหลังคา3 เซนแต่ผนังนี่10ใช่ไหม
ผนังนี่
10 เซนหนา10 เซน
10 เซน
10 เซนเป็นลายหินนะฮะเนี่ย เมื่อกี้ข้างนอกข้างบนก็เห็นแล้วนะครับอาจจะมาดูด้านข้างนิดนึงมันไปทางไหนเนี่ยไปไม่ถูก มา โอ้โห แล้วเวลาแดดออกเปรี้ยงๆนี่เอาอยู่เนาะบัดที่นี่เนาะไอ้ที่ว่า35 40 องศานี่เอาอยู่นะไอ้ผู้พันบอกเอาอยู่นะเนี่ยข้างหลังเนี่ยแม่ โอ้ได้ลายนี่หมดแจ๋วเลยเนาะ นะเนี่ยเห็นว่าผู้พันว่าจะซื้อแผ่นเปล่ามาแปะข้างโน้นแล้ว
ตัดสินใจผิดไปนิดนึง
จะแปะแล้วนะเอาลายนี้ไปแปะทับแล้วเนี่ยสั่งเพิ่มอีกแล้วเนี่ยไม่น่าสั่งแผ่นเพิ่มมาไปแปะเพื่อให้มันเป็นลายเดียวกับข้างล่างเนี่ย มาดูข้างหลังอีกนิดนึงมาดูข้างหลังเพราะข้างหลังเนี่ยเรายังไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะครับท่านผู้ชม อันนี้เนี่ยก็เป็นระเบียงเป็นเทอร์เรสที่ยื่นออกมาข้างนอก ที่ ยื่นออกมาเมตร 20ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือพื้นปิงปองนะครับ แล้วท่านผู้ชมก็เอากระเบื้องปูข้างบนที่ผมเดินอยู่ นะฮะเนี่ยกลายเป็น terrace เบาไปในตัวเลยนะฮะเนี่ย อ๋อนี่ไงประตู ที่เตรียมจะ
ครับ
เอาผนังปิงปองที่ตัดออกตรงนี้เอามาเป็นประตูเลยใช่ไหมครับ
เนี่ยครับ
อ๋อนี่เตรียมไว้แล้วนี่เนี่ยที่ตัดออกเนี่ย
ไม่สูญเสีย
ไม่สูญเสียเลยก็เอาเฟรมอลูมิเนียมมาอมซ้ายอมขวาก็เสียบเข้าไป
อันนี้จะใช้เฟรมเหล็กนะ
จะใช้เฟรมเหล็กใช่ไหมฮะโอ้แล้วทาพ่นสีเอา เนี่ยสังเกตดูนะครับท่านผู้ชมผนังเนี่ยเห็นไหมฮะเป็นลายสักอ่อนนะครับ ดูได้อารมณ์ของการอยู่บ้านไม้จริงๆเลย แล้วก็ผู้พันครับเดี๋ยวที่ผู้พัน เดี๋ยวมานี่ก่อน เดี๋ยวจะถามเนี่ยแล้วดูผู้พันเขาออกแบบดูสิเนี่ยลายไม้เขาชัดมากเจนเลยสวัสดีครับท่านผู้พันครับ
ครับสวัสดีครับ
นะชื่อผู้พันอะไรครับเนี่ย
ครับก็ธนู โพเอี้ยงฮะ
เอา
ธนูฮะธนู
ผู้พันธนู
ครับ
ผัวเอี้ยง
โพเอี้ยง
ผัวเอี้ยง
โพ
โพเอี้ยงอ๋อผมคิดว่าเมื่อกี้เป็นผัวเอี้ยง <laughs> ท่านผู้ชมเดี๋ยวเพิ่งเข้าใจผิดนะเมื่อกี้ผมฟังเพี้ยนเองนะครับ ทีนี้ เทคนิควิธีการคิดออกแบบของท่านผู้พันเนี่ยนะครับ สุดยอดเลยผมถือว่าหลังนี้เป็นหลังใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่ใช้วัสดุ พื้น ผนังหลังคาปิงปองเลย ใหญ่ที่สุดแล้วก็ประตูด้วยใช่ไหมฮะ
ประตูด้วย
ประตูด้วย ผู้พันจะเอาประตูของเอาผนังพื้นผนังปิงปองไปแอปเป็นประตูเลย
ที่ตัดออกอะ
ที่ตัดออก
เอามาทำเป็นประตู
ที่ทำเป็นประตูเลยใช่ไหมฮะ งบประมาณที่ซื้อทั้งหลังคาทั้งพื้น ผนังไปทั้งหมดกี่บาท
ก็เกือบ2 ล้านอ่ะ
ใช่ไหมซื้อวัสดุพื้นปิงปองทั้งหมดเกือบ2 ล้านแสดงว่าบ้านหลังนี้ไม่ต่ำกว่า 4-5 ล้านเลยเนี่ย
ก็ประมาณนั้น
ประมาณ 4-5 ล้านบาทนะครับหลังเนี่ย เรามาดูเทคนิคการออกแบบไฟก่อนเบื้องต้นมาดูผู้พันพาผมชมหน่อยนะครับ
ครับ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 
พาเดินหน่อย เนี่ยฮะเนี่ย เปลือย หลอดเปลือยเขาให้เอาโคมแกไม่เอาแกเอาไปแจกเขาไงไม่รู้ <laughs> แต่ผลที่ได้กลับกลายเป็นว่า
สว่าง
สว่างกว่าอีกสว่างกว่าที่เราไปใส่โคมเห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่าออด LED แบบประหยัดไฟเนาะ
ครับสว่าง
เนี่ย แล้วก็
เพราะว่าถ้าใส่โคมมันก็จะลดไอ้แสงลงมา
โอ้
เยอะ
drop ไฟลงมาอีกก็จริงเนาะเดี๋ยวผมจะได้กลับไปรื้อไอ้โคมในออฟฟิศผมบ่อยหมดเลยเนี่ยเอาจริงๆนะเนี่ยผมเพิ่งมาเห็นของผู้พันเนี่ยบางทีการคิดนอกกรอบเราก็ได้ผลเนาะ เนี่ยแล้วก็ติดแอร์นี่ขนาดกี่หมื่น PPU เนี่ยดูสิเนี่ย 35,000 BTU น้ำหนักก็คงจะเกือบ100 กิโลอะไรอันเนี้ยเห็นไหมเขาติดกับผนังปิงปองยังได้เลยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ เนี่ย แล้วก็พื้นเนี่ยที่เห็นเป็นกระเบื้องเนี่ยปูทับ พื้นปิงปองหนา10 เซนนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูระเบียงข้างหน้านิดนึงมา โอ้โห อันนี้เป็นลายไม้ ผู้พันมาแน่นอน อันนี้เป็นลายไม้เสี้ยนลายไม้เสี้ยนนะครับเนี่ย ทั้งหลังเลย ข้างบนก็ ยื่นออกมากี่เมตรครับเนี่ย
อันนี้1.50 เมตร
โอ้ยื่นออกมา1.50 เมตรเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย นะฮะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ซีลซิลิโคนเรียบร้อยดีก็คงจะมาเก็บที่หลังกันนั่นแหละว่างั้นเถอะนะ เนี่ยนี่เป็นลายไม้เสี้ยน นะฮะแล้วก็ลูกนี้ลูกกงสแตนเลสอย่างหนาเลยเนี่ย มันคงแข็งแรง แล้วก็อันนี้คือหลังคา นาโนเนี่ย
นาโน
อันนี้นาโนนะสีส้มเนี่ยใส่ส้มนาโนนะครับ
อันนี้ก็นาโนนะฮะ
ผนังก็เนี่ยนาโน คำว่านาโนในความหมายเนี่ยคือว่าเราเคลือบอลูมิเนียม เคลือบ PTE กันกรด กัน เสียงกันร้อน เวลาโดนแดดนานๆมากๆเข้าเนี่ย เอามือไปจับเนี่ยสีส้มเนี่ย แค่อุ่นๆไม่ร้อนสามารถเอาหน้าเราเนี่ยแนบได้เลย เพราะว่าไอ้อลูมิเนียมที่เราเคลือบไว้เนี่ย มันไม่อมความร้อนไปเคลือบซิงค์อีกทีนึงสรุปก็คือนวัตกรรมใหม่ของปิงปองเนี่ยมันเป็นนาโนไปแล้วว่างั้นเถอะนะครับเพื่อ ความแข็งแรงเพื่อความคงทนแล้วก็สีเนี่ยรับประกัน5 ปีเลยไม่ซีดนะครับรุ่นใหม่เนี่ยพัฒนาหมดแล้วว่างั้นเถอะนะครับที่นำเข้ามาประกอบขึ้นเป็นหลังคาเป็นผนังเป็นพื้นปิงปองเนี่ยนะครับอย่างงบหลังนี้ก็ใหญ่ในประเทศเลยว่างั้นเถอะหลังนี้ตั้งแต่ขายมา7 ปีเนี่ยเพิ่งมีบ้านของท่านผู้พันนี่แหละ ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยซื้อไปเกือบ2 ล้านเฉพาะพื้นผนังหลังคาเนี่ยเกือบ2 ล้านเลย สรุปทั้งค่าก่อสร้างค่าตกแต่งอะไรเนี่ย 4-5 ล้านไม่อยู่ในหลังเนี่ยโอ้โหไม่ใช่เล็กๆนะครับท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูหินอ่อนท่าน นี่ ไปดูหินอ่อน ยังไม่ได้ดูห้องเลยมีกี่ห้อง เนี่ยเห็นไหมฮะ ยาวไปโน่นอ่ะแล้วในมีหนึ่งห้องนี่หนึ่งห้อง อันนี้ห้องพระโอ้โหห้องพระอย่างกับห้องโถงเลยดูที่นี่นะ เนี่ยฮะห้องพระ เดี๋ยวไปดูอีกห้องนึง เดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูให้หมดเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วเพราะหลังใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยเนี่ย ซื้อไปตั้งเกือบ2 ล้านเนี่ยดูที่นี่นะเฉพาะผนังหลังคาปิงปองเนี่ย
ห้องนอนใหญ่
นี่ห้องนอนใหญ่เนี่ยโอ้ใหญ่จริงๆใหญ่สมชื่อเลยอย่างนี้ อ้าวมีห้องน้ำในตัวด้วย อ้าว มือกล้องมาดูนี่ พื้นนี่เป็นพื้นอะไรครับเนี่ย
ก็พื้นนะไอ้ปิงปองเนี่ย
ปิงปอง อ๋อพื้นปิงปองแล้วผู้ฟังเอากระเบื้องมาปูอีกมาปูทับนี่ใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็ ครับใช่
โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อ่ะเนี่ย เห็นไหมหน้าเนี่ย ติดเหมือนของที่เนี่ย สูงกี่เมตรครับเนี่ยจากนี้ไปถึงโน่นเลย
ข้างบนนี่3 เมตรนะฮะ
3 เมตรเลย แล้วก็เปลือยอีกแล้ว หลอด LED ผู้พันเปลือยแล้วเห็นไหมเนี่ยโอ้แต่แสงมันได้มากกว่าเนอะดีเราเอาไปโคมไปติดแล้วไปเปลืองอ่ะแล้วเวลาเราซื้อเขาคิดค่าโคมเราไหมเราคิดแต่ LED
เราซื้อเฉพาะไอ้นี่ได้เลย
เหรอ
ไม่ต้องไปซื้อโฟม
โอ้ อ๋อ
ถูกตังค์เยอะ
ถูกตังแล้วก็สว่างเลอะเยอะกว่าด้วยเนาะ เนี่ยเปลือยหมดเลยเนี่ย มันแปลกตาหนู <laughs> คิดนอกกรอบดีมากเลยอย่างนี้อ่ะมาดูอีกห้องนึง มาดูอีก
นี่ห้องน้ำ
อ๋อนี่ห้องน้ำรวมสำหรับแขกไปใครมาใช่ไหม เนี่ยต้องถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ไปเกิดเป็นไอเดียไปนะฮะว่าการอยู่หลับนอน เนี่ยการอยู่เนี่ย
ไม่ต่อไป
สรุปใช้พื้นปิงปองหมดเลยนะครับเป็นห้องพื้นห้องน้ำเนี่ยนะฮะเนี่ย โอ้โหทั้งหลังเลยนี่ใครว่าหิ้วใครว่าห้อยไม่ได้ดูสิห้อยได้เนี่ย ห้อยซิงหนักเนี่ยต้อง50 กิโลอันเนี้ยเนี่ย เห็นไหม เนี่ยห้อยได้นะ มาดูนี่ นี่ห้องอะไรครับผู้พันอันนี้
นี่ก็ห้องนอน
ห้องนอนเหมือนกัน
ห้องนอนสอง
ห้องนอนสองโอ้โห
ก็จะทำห้องน้ำเปียกห้องน้ำแห้ง เนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวจะใช้
เนี่ย อ๋อ
แผ่น ไอ้โพลี
โพลี่อ๋อ สังเกตนะครับท่านผู้ชม อย่าทะลึ่งเอารีเวทไปเย็บตามตะเข็บนี้เชียวเสียของ นะเนี่ยบ้านผู้พันท่านไม่เห็นมีใครเย็บเลยเนี่ยมันก็เข้าแนบไปหมดเนี่ยพยายามกำชับช่างอย่าไปเย็บ เพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้เฟรมอลูมิเนียมเนี่ยมันอมมันหนีบแล้วก็เอาซิลิโคนใสอัด มันก็หนีบอยู่หมดแล้ว เนี่ยทั้งหลังเลยท่านผู้พันแกกำชับช่างไม่ให้เย็บของแกเนี่ยเพราะเราออกแบบมาให้มันหนีบกันอยู่แล้วเนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ย
มีก็เย็บบ้างที่มันเดิมแต่ก็
เห็นไหมฮะ
มองไม่สะดุดตา
หรือถ้าจะเย็บเนี่ยหรือถ้าจะเย็บแบบนี้เนี่ยก็เอาซิลิโคนเอาสีน่ะ พ่น หัวรีเวทให้มันกลมกลืนกับสีผนังหรือลายไม้ก่อนที่จะเย็บลงไปนะบอกเตือนช่างด้วยเนี่ย เอานี่อีกห้องหนึ่ง
ครับในห้องนอน3
โอ้
4ห้องน้ำ3ห้องนอน
มีห้องน้ำหมดทุกห้องเลยดูสิเนี่ย โอ้สมบูรณ์แบบจริงๆบ้านหลังนี้ ถามจริงหมดไปกี่ล้านเนี่ย
นั่นนะ ห้าห้า
เกือบ5.5 ล้านนะครับท่านผู้ชม5.5 ล้านหลังนี้ทั้งหมด นะครับใช้พื้นใช้ผนังหลังคาหมดเลยห้องน้ำท่านผู้พันแกก็ใช้ปิงปองหมดเลย นะครับแล้วก็พื้นเนี่ยแกก็ซื้อลายไม้เป็นหินเป็นลายไม้ เด่นชัดเอามาปูทับพื้นปิงปองอีกทีนึงเห็นไหมเนี่ย เป็นกระเบื้องนะ แล้วเวลาปูเขาเอาอะไรใส่ฮะ
ก็กาว
ตะปู
ปูน
อ๋อปูนกาว
ปูนกาว
อ๋อปูนกาว ทาแล้วก็แปะ อ๋อ ท่านผู้ชมฟังไว้แล้วก็จำไว้นะ เอามาดูใต้พื้นมาดูใต้พื้นมาลืมไปเอามานี่มานี่
ข้างนอกเนี่ย
ลืมไป
จะได้ไม่ต้องขึ้นมาอีก
มาดูระเบียงนี่มาดูระเบียงด้านนอกนะครับท่านผู้ชม เนี่ย เอากันยาวๆเลยหลังนี้ให้สมกับราคา5 ล้านเลย5.5 ล้านเนี่ยข้างหลังแกก็ท่านผู้พันก็ใส่ลายหิน แม่ มองเห็นเด่นมาแต่ไกลเลยครับท่านผู้ชม นะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูปจากถนนมาให้ดูอีกทีนึง นะเดี๋ยวจะออกไปอยู่ตรงโน้นแล้วก็ยิงกล้องเข้ามาให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้ทุกแง่ทุกมุมเลยเนี่ย ไม่มีได้ไม่เย็บรีเวทเลยนะครับเนี่ยแต่ละอันเนี่ยเห็นไหม ท่านผู้พันแกไม่ให้เย็บ เราตรงรอยต่อเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไม่ต้องกลัวมันจะไม่อยู่ไม่ต้องไปทะลึ่งเย็บขยันมากนะไงช่างน่ะ ไอ้ที่ควรจะขยันไม่ขยัน ตามคอเสาตามคอเหล็กออกให้มันเนียนๆก็แล้วเอาแล้วกัน เดี๋ยวพอปีก็จะมาโทษหลังคาปิงปองอีก ไอ้ที่ขยันนะไม่ขยันแต่ไอ้ที่ไม่ขชวนขยันแล้วมาขยันเนี่ยเย็บให้เขาจังเลย
กันนกเอาไว้ตะแกรง
อ๋อ อ้าวมาดูท่านผู้ชมจะได้เกิดเป็นไอเดียนี่นกจะได้ไม่มาเกาะนี่ท่านเอานี่ไปปักใช่ไหมเนี่ยแม่เนี่ย เป็นหนามเป็นหนามอยู่นั่นน่ะ แล้วก็อันนี้รางน้ำของปิงปองนะนี่ สีส้มเนี่ยรางน้ำเนี่ย นกหนูขยะเข้าไม่ได้ เป็นรางน้ำระบบปิด น้ำไหลเข้าได้อย่างเดียวนางอื่นเข้าไม่ได้ เนี่ย ลงมาลงข้างล่างอีก ท่านผู้ชมดูนะครับ ให้ดูพื้นเนี่ยพื้นเนี่ยเป็นฝ้าในตัวเลยแล้วก็ท่านผู้พันท่านก็เอาสีดำด้านเป็นล้อตัด โอ้ออกมาเนียนเลยครับ พื้นที่เรายืนเดินถ่ายทำกันข้างบนเมื่อกี้ที่ว่าปูกระเบื้องลายไม้นั่นแหละ ที่เราเดินกันอยู่เมื่อกี้เนี่ยพอมาดูข้างล่างปุ๊บก็กลายเป็นฝ้า ลอนลูกฟูกเล็กๆๆๆๆสีขาวตัดกับสีดำด้าน ไปเลยเห็นไหมฮะไม่ต้องไปเปลืองงบตีฝ้าอีกเนี่ย นะครับ แม้แต่อันนี้ดีจังเลยเนี่ยผู้พันเนี่ยทำยังไงเนี่ย
ก็จะมีช่างสีที่เขามีความชำนาญด้านเนี้ย มีช่างสี ก็มี
มาขึ้นลายเหมือนลายหินอ่อนเลย
ครับ
เหมือนลายหินอ่อนเลยครับท่านผู้ชมเนี่ย มาตกมาแต่ง
เขาจะมีไอ้
อ๋อ
เปรียบเทียบมาให้ดูก่อนว่าเอาลายไหน
เหรอ
ครับเป็นแผ่นเล็กแผ่น
อ๋อเขามาขึ้นรูปให้ดูก่อน
ฮะ
เนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ย
ให้ดูก่อน
เขามาทำลายให้ดูว่าจะเอาลายนี้ไหมอันนี้ไหมใช่ไหมฮะ
ผมก็เลยบอกให้มันเข้มกว่านี้นิดนึงไอ้พวกลาย มันก็เลย
เนี่ยเป็นประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้เห็น
จะชัดเจนที่มันหน่อย
ครับ เดี๋ยวจะพาไปดู โน่นข้างล่างโน่นอีกโน่นชั้นล่าง อลังการงานสร้างเลยหลังเนี้ยเห็นไหมฮะ ข้างล่างก็เป็นลายไม้หมดเลยเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ย สูง3 เมตรโดยไม่มีโครงเข้าเลยนะครับเนี่ย ไม่ได้ใส่โครงข้างในนะ เห็นไหมเนี่ย แข็งปังเลย เนี่ยเสียงดังปึงปึงปึงเลย เนี่ย รอบบ้านเลยโอ้โหก็สมราคามัน5 ล้านกว่าเนาะ สมราคา โอ้โห เอาให้ละเอียดเลยเธอ